วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพทักษะภาษาอังกฤษสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการ English Program โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ความสำคัญ กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายเร่งปฏิรูปการเรียนรู้ทั้งระบบให้สัมพันธ์เชื่อมโยงกัน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างเสริมสมรรถนะและทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ ให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและใช้ในการแสวงหาองค์ความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อที่จะนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศกับนานาชาติ กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ออกประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง การปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ นโยบายหนึ่งที่สำคัญคือ การส่งเสริมการยกระดับความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ด้วยการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ได้แก่ การทดสอบให้ใช้กรอบมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษที่เป็นสากล คือ The Common European Framework of Reference for Languages CEFR เป็นกรอบความคิดหลักในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของประเทศไทย ทั้งในการออกแบบหลักสูตรการพัฒนาการเรียนการสอน การทดสอบ การวัดผล และประเมินผลการเรียนการสอน โครงการ English Program โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน จึงได้พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ ด้วยการจัดวัดระดับภาษา ด้วยข้อสอบมาตรฐาน TOEFL ITP Institutional Testing Program ของประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีเนื้อหาครอบคลุมทั้งด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สังคมศึกษา วัดทักษะภาษาอังกฤษด้านฟัง พูด อ่าน เขียน มีการประเมินที่เป็นมาตรฐานสากล เที่ยงตรงและยุติธรรม เป็นที่ยอมรับในประเทศไทยและทั่วโลก นักเรียนสามารถประเมินและพัฒนาศักยภาพด้านภาษาอังกฤษของตนสู่ระดับนานาชาติ สามารถใช้ยื่นผลสอบเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ในหลักสูตรนานาชาติทั้งในประเทศและต่างประเทศ จุดประสงค์และเป้าหมาย 1. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียนโครงการ English Program สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ 3. นักเรียนโครงการ English Program มีผลคะแนนสอบ TOEFL ITP ระดับยอดเยี่ยม พร้อมยื่นสมัครเข้าศึกษาต่อและขอรับทุนการศึกษาในมหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขั้นตอนการดำเนินงานการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพทักษะภาษาอังกฤษสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการ English Program โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ใช้รูปแบบการดำเนินงานแบบ PDCA ผลการดำเนินงาน นักเรียนโครงการ English Program ได้รับการพัฒนาคุณภาพทักษะภาษาอังกฤษสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ จนประสบความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ทั้งสถาบันการศึกษาในประเทศและระดับนานาชาติ
Hello everyone, my name is Pimada Bunma, but most people call me Mint. I am currently studying Mathayom Suksa Year 6 in the English program at Khon Kaen Wittayayon School. Recently, I got accepted to the Faculty of Medicine at Khon Kaen University.
Hello, I'm Chawanwit Pumsat, and today I am going to talk about applying to Faculty of Medicine, Chulalongkorn University. But firstly, who am I? So I'm a student that recently applied to the Faculty of Medicine, Chulalongkorn University through the portfolio round or the first round of TCAS admissions process. And luckily, I got in.
โครงการ English Program โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง ในการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพสูงสุด พัฒนาผู้เรียนเต็มศักยภาพ และดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ดังคำขวัญของโครงการ English Program มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สืบสานวัฒนธรรมไทย Towards Academic Excellence Strengthen Thai Culture.